สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เสนอรายการ คุยกันวันละเรื่อง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการคุยกันวันละเรื่องนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเครือข่ายเพื่อการศึกษาและเครือข่ายอีก10สถานีทั่วประเทศนะคะรายการนี้สร้างสรรค์โดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวท.ค่ะวันนี้ดิฉันดวงเดือนเรืองกิติวพันธ์ค่ะแล้วก็มาพร้อมกับคุณสุภาพรอินทุวัฒนกุลเช่นเคยค่ะสวัสดีค่ะคุณสุภาพรค่ะ
สวัสดีค่ะคุณดวงเดือนสวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะเมื่อครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของผักปลอดสารพิษ
ใช่
นะคะ
ชวนคุณผู้ฟังกินผักแต่ก็คงจะต้องเลือกผักนิดนึงนะคะ
ใช่ ค่ะเราก็ได้พูดถึงชนิดของผักไปแล้วว่าที่ว่าปลอดสารพิษก็มีหลายๆชื่อด้วยกันนะคะอย่างเช่น
ค่ะ ผักอนามัยบ้าง
ผักอนามัยผัก ไร้ดินนะคะผักไฮโดรโปนิกนะคะผักปลอดภัยจากสารพิษ
อือหือ
และจริงๆแล้วเนี่ยปลอดภัยกันจริงหรือเปล่า
ค่ะก็คงจะต้องดูกันนิดหนึ่งนะคะถ้าหากว่าเป็นไปได้คงจะต้องศึกษาแหล่งที่มา
ค่ะ
แหล่งผลิตด้วยนะคะถ้าหากว่าคุณผู้ฟังไม่สามารถที่จะหาซื้อผักพวกประเภทผักอินทรีย์ผักที่เรามั่นใจว่าเป็นผักปลอดสารพิษได้แน่นอนเนี่ยนะคะก็ควรจะเลือกกินผักตามฤดูกาลนะคะคุณดวงเดือนเพราะว่าเราก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าผักนั้นมีประโยชน์แต่ถ้าหากว่าเรารับประทานผักที่ได้สารพิษเข้าไปก็คงจะไม่ได้ประโยชน์นะคะคงจะได้โทษด้วยนะคะตรงนี้การเลือกรับประทานผักตามฤดูกาลเพราะว่าผักนอกฤดูกาลนั้นเขาจะต้องใส่ปุ๋ยหรือว่ายาเพื่อที่จะต่อสู้กับแมลงศัตรูพืชอย่างเต็มที่แล้วก็พยายามที่เรา
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญเราก็มักจะได้เห็นนะคะมีคนแนะนำให้เรากินผักพื้นบ้านค่ะคุณดวงเดือน
ค่ะ
ก็ผักพื้นบ้านนี้ถ้าหากว่าเรา สามารถปลูกได้เองก็ดีนะคะเพราะว่าเป็นดารายอดนิยมทีเดียวนะคะเพราะว่าอย่างเช่นผักพื้นบ้านที่เรา
ใช่
สามารถรับประทานกันตามตลอดทั้งปีตำลึงเนี่ยนะคะเราก็สามารถปลูกเองที่บ้านได้
ตลอดทั้งปี ค่ะ ใช่ โดยเฉพาะ ฤดูฝนเนี่ย
ใช่
เราไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยหรอกเพราะตำลึงเนี่ยพอฝนตกทีเขาก็แตกยอดขึ้นมาเราสามารถจะเขาเรียกว่าเป็นเหมือนผักข้างรั้วที่รับประทานได้นะหรือผักอย่างกระถินอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ ใช่
ได้เลยนะคะ
ค่ะอันนี้ก็คงจะต้องเลือกกันนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาโครงการเฝ้าระวังความปลอดภัยในผักปลอดสารเคมีของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ค่ะ
เขาก็มีข้อมูลที่น่าสนใจนะคะคุณดวงเดือนซึ่งก็มีการสุ่มเก็บตัวอย่างผักตามท้องตลาดทั่วไปมาตรวจอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 6 ปีค่ะในช่วงปี 2537 จนถึงปี 2542 นะคะจำนวน 156 ตัวอย่าง เขาพบนะคะว่ามีผักมากถึงร้อยละ 73.72 ค่ะที่มีการปนเปื้อนของสารเคมี นอกจากนี้ยังมีผลการตรวจสอบตัวอย่างผักที่อ้างว่าปลอดสารพิษก็พบการตกค้างเช่นกันนะคะนั่นก็คือประมาณร้อยละ 43.62 นะคะทั้งนี้ในบรรดาผักที่วางขายตามท้องตลาดพบว่าผักคะน้าค่ะคุณลุงเดือนเป็นผักที่มีการพบสารเคมีตกค้างมากที่สุดนะคะรองลงมาก็คือกวางตุ้งผักกาดขาวนะคะโดยในปีหลังๆก็จะมีการพบสารเคมีตกค้างในถั่วฝักยาวด้วย
ค่ะ ที่เราบอกว่าให้รับประทานผักกันมากๆเนี่ยแต่ถ้าคุณใช้สารเคมีนี้มันก็อันตรายเหมือนกันนะคะไม่เฉพาะทางกระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียวนะคะทางด้านของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ
ใช่
เขาก็ได้มีการสำรวจตรวจหาสารเคมีเกษตรที่ตกค้างในผักและผลไม้นะคะที่วางขายอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองนะคะ
อ๋อนี่เป็นแหล่งเลยนะคะแหล่งส่ง
ช่วงตั้งแต่อันนี้คือเป็นข้อมูลเก่านะคะปี 2545 ถึง
ค่ะ
2545 ถึง 2546 เนี่ยประมาณ 1,700 กว่าตัวอย่างนะคะเขาบอกว่าพบสารเคมีตกค้างจำพวกสารประกอบซัลเฟตแล้วก็คาร์บาเมตสูงถึงร้อยละ 89.13 นะคะโดยสัดส่วนสารเคมีตกค้างเนี่ยจะมีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะพบได้ทั้งในผักทั่วไปแล้วก็ผักปลอดสารพิษด้วยนะคะ
โอ้โห อย่างนี้นะปลอดสารพิษไม่ได้ปลอดจริงนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังก็คงจะต้องดูนิดนึงนะคะเลือกแล้วแล้วก็คงจะต้องดูกระบวนการที่เราจะนำมารับประทานด้วยนะคะเดี๋ยวเราคงจะได้พูดคุยให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะพูดถึงสารพิษตกค้างที่พบในผักแล้วก็ผลไม้นี่นะคะคุณดวงเดือนส่วนใหญ่ก็จะเป็นสารเคมีที่มีอันตรายร้ายแรงทั้งสิ้นเลยนะคะอย่างเช่นคาร์โบฟูรานนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
บางทีก็อาจจะมีชื่อเรียกว่าฟูราดานนะคะเป็นชื่อทางการค้าอันนี้ก็จะนิยมใช้ในการปลูกข้าวแตงโมแตงกวากาแฟ
ค่ะ
กล้วยส้มเขียวหวานถั่วลิสงแล้วก็ถั่วเหลืองถั่วแขกถั่วแระถั่วฝักยาวถั่วลันเตาองุ่นสตรอเบอรี่นะคะถ้าหากว่าเรารับประทานเข้าสู่ร่างกายตรงนี้สารเหล่านี้จะทำให้เรามีอาการวิงเวียนแล้วก็อ่อนเพลียเหงื่อออกมากนะคะแล้วก็ปวดช่องท้องอาเจียนหายใจขัดข้องนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีสารพิษหลายชนิดที่ต่างประเทศเขาห้ามใช้แล้วนะคะแต่ก็ยังมีการอนุญาตใช้ ในบ้านเรานะคะ
หรือบางทีก็อาจจะมีการลักลอบนำเข้ามาใช้ในวงการเกษตรบ้านเราอย่าง กว้างขวางนะคะอย่างชื่อนะคะที่เช่น
ค่ะ
เอนโดซัลแฟนนะคะซึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็ห้ามใช้มาตั้งแต่ปี 2543 นะคะแต่ว่ายังมีเขาเรียกว่าคนที่เห็นแก่ตัวนะคะยังนำมาใช้กันอยู่นะคะ
อือฮึ ค่ะ
โดยชาวนาเนี่ยนิยมใช้เพื่อกำจัดหอยเชอรี่ในท้องนานะคะ ชาวไร่ชาวสวนก็ใช้ในการปลูก ไม้ผลแล้วก็พืชผักต่างๆนะคะอันนี้เนี่ยหากว่าเรารับประทานเข้าไปนะหรือว่าเข้าสู่ร่างกายเนี่ยจะทำให้เกิดอาการปวดศีรษะคลื่นไส้ท้องร่วงเจ็บที่ปลายลิ้นนะคะกล้ามเนื้อสั่นบางคนอาจจะชักแล้วก็หมดสติได้ค่ะเขาบอกว่าสารนี้นะคะคุณสุภาพร
อืม โอ้โฮ
มีอันตรายต่อสัตว์น้ำรุนแรงมากนะคะคณะกรรมการวัตถุอันตรายแห่งชาติเนี่ยจึงจัดให้เป็นสารเคมีที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะ
โอ้โฮ
หรืออย่าง
ค่ะ
เมโทมิลนะคะหรือแลนเนตที่เป็นชื่อทางการค้าเนี่ยนะคะ
อันนี้เราจะคุ้นนะคะ
ค่ะสารชนิดนี้ก็ถูกยกเลิกการใช้ในสหราชอาณาจักรตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 2000 แล้วนะคะคือประมาณสัก10
ค่ะ
ปีที่แล้ว
อือฮึ
นะคะ แล้วก็ไม่มีการขึ้นทะเบียนการใช้ในประเทศเยอรมนีและฟินแลนด์นะคะแต่ว่าน่าเสียดายค่ะคุณสุภพร
ค่ะ
ในบ้านเราเนี่ยยังใช้ในการปลูกองุ่น
โอ้น่ากลัวนะคะ
ส้มเขียวหวานสตรอเบอรี่ลำไยแอปเปิ้ลกระหล่ำปลีนะคะ
เราจะ ค่ะ
หัวหอมมะเขือเทศหน่อไม้ฝรั่งกระเจี๊ยบขาวนะคะอันนี้ก็ยังมาใช้กันอยู่นะคะ
โอ้โฮค่ะลองนึกดูนะคะถ้าหากว่าเรารับประทานเข้าไปก็ยังมีผล
ค่ะ น่าห่วงใยมาก
ต่อร่างกายของเราด้วยแต่คนที่ใช้เองดิฉันว่าเขาก็ต้องได้รับพิษจากสารเคมีเหล่านี้ด้วยนะคะค่ะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอันตรายนะคะในบ้านเรานี้ก็เรียกว่าเดี๋ยวนี้เกษตรกรก็ใช้สารเคมีกันเยอะนะคะและนอกจากนี้ที่น่ากังวลนะคะคุณดวงเดือนเรารับผักผลไม้จากประเทศจีนเข้ามาเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาใช้สารเคมีมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะที่มีการนำมาใช้เหมือนกันคือพาราไทออนเมทิลหรือชื่อทางการค้าที่เราได้ยินบ่อยๆคือโฟลิดอนนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าองค์การอนามัยโลกจัดเป็นสารที่มีอันตรายร้ายแรงมากนะคะหากคนเราได้รับสารเคมีชนิดนี้เข้าไปเนี่ยไม่ถึง1ช้อนชา
โอ้
อาจจะเสียชีวิตได้ค่ะ
ค่ะ
แต่บ้านเราอีกแล้วค่ะคุณสุภาพร
เอามาใช้ปลูกผักบุ้งจีนใช่ไหมคะกะหล่ำปลีกะหล่ำดอกลำไยแอปเปิ้ลส้มเขียวหวานฝรั่งพุทราโอ้โหทุกอย่างเลย
ใช่ ค่ะ
นี่น่าคุณดวงเดือนดิฉันเองประสบการณ์ตรงเลยนะคะเมื่อเร็วๆนี้ดิฉันเพิ่งไปรับประทาน
ค่ะ
สุกี้
ค่ะ
เป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะก็อยากทานผักก็บอกให้ใส่ผักบุ้งเยอะๆกะหล่ำด้วยนะคะ ดิฉันทานไปไม่ถึง2 ชั่วโมง
ค่ะ
เวียนศีรษะค่ะคุณดวงเดือนอร่อยนะคะผักอร่อยกรอบอร่อยมาก
ค่ะ
เวียนศีรษะแล้วก็อาเจียน
อืม
ดิฉันเข้าใจว่าตัวเองได้รับสารเคมีตรงนี้เข้าไปตอนแรกคิดว่าเป็นผงชูรสนะคะแต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นได้มาจากผัก
ค่ะ ค่ะ
แน่นอน
เมื่อตอนต้นปีเหมือนกันเพื่อนดิฉันไปทางเหนือมาเขาก็ซื้อสตรอเบอรี่นะคะไม่สดบอกสดจากไร่เลย
ค่ะ สวย
รับประทานเข้าไปเขาบอกว่าเขาชาที่ปลายลิ้นเลย
โอ้โห
นะคะรู้สึกแบบบอกไม่ถูกเลยเนี่ยถึงได้บอกว่าน่าห่วงใยนะคะสำหรับผู้บริโภคที่รับประทานเข้าไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ เมื่อเราทราบถึงอันตรายร้ายแรงจากสารเคมีตกค้างเหล่านี้แล้วนะคะข้อแนะนำสุดท้ายที่เราอยากจะ ฝากไว้สำหรับคุณผู้ฟังที่เป็นพ่อครัวแม่ครัวที่รักสุขภาพทั้งหลายนะคะสละเวลาล้างผักอย่างพิถีพิถันนะคะเพราะว่าการล้างผักถูกต้องแล้วก็ถูกวิธีก็จะช่วยลดสารเคมีตกค้างได้เกือบครึ่งหนึ่งทีเดียวค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะนำเอาวิธีการล้างผักให้ปลอดภัยมาฝากคุณผู้ฟังอย่าง คร่าวๆนะคะที่เผื่อว่าคุณผู้ฟังจะนำไปใช้ที่บ้านได้
ค่ะ บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันจะสูญเสียวิตามินหรือเปล่าแต่อันนี้เพื่อความปลอดภัยคือสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราล้างแบบนี้มันจะเหมือนสูญเสียแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะคะวิธีแรกคือเขาบอกว่าให้ลอกหรือปอกเปลือกนะคะแล้วก็แช่ในน้ำสะอาดนะคะประมาณสัก
ใช่ ค่ะ
5-10 นาทีนะคะแล้วก็พอแช่แล้วเนี่ยต้องนำมาล้างน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งวิธีนี้จะช่วยลดปริมาณของสารเคมีที่ตกค้างได้ประมาณ
อืม
ร้อยละ 27-72 นะคะ
ค่ะนอกจากนี้แช่น้ำปูนใสก็ช่วยได้นะคะเดี๋ยวนี้ก็หายากเหมือนกันนะคะ
น้ำปูนใสก็คือเหมือนกับปูนที่กินหมากแล้วก็มาละลายน้ำเอาน้ำนั้นมาแช่นะคะ
ค่ะ ใช่ ก็แช่ทิ้งไว้ ค่ะ 10 นาทีนะคะแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ก็ช่วยลดสารเคมีได้กว่า 30% ทีเดียวค่ะ
ค่ะอันต่อไปนะคะอาจจะแช่ ไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะคะ1ช้อนชาเนี่ยเราผสมน้ำ อีกประมาณ4ลิตรนะคะแล้วก็นำผักเนี่ยไปแช่นะคะประมาณสัก10นาทีจากนั้นก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ แล้วก็ล้าง แค่นี้ง่ายนิดเดียวนะคะ
ลดได้เท่าไหร่คะ
ก็ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งทีเดียวนะคะเกือบ 50% นะคะแช่ด่างทับทิมค่ะนี่วิธีโบราณนะคะหลายท่านก็คงจะใช้อยู่
ค่ะ ค่ะ เป็นเกล็ดเล็กๆนะคะสีออกม่วงๆนะคะ
ใช่ ค่ะใช้สัก 20-30 เกล็ดผสมน้ำ4 ลิตรนะคะแช่10 นาทีแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดก็ช่วยลดได้กว่า 30% ทีเดียวค่ะสารเคมีนะคะ
ค่ะบางคนที่บอกว่ามีน้ำเยอะๆนะคะแต่เราก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำเพียงแต่ว่าให้เป็นข้อมูลแล้วกันเขาบอกว่า
ไหลจากก๊อกเลยเหรอคะ
ล้างด้วยน้ำไหลจากก๊อกประมาณ2นาทีนี่นะคะ
โอ้โหหมดน้ำไปเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ จะช่วยได้แต่ว่าไม่มากนะประมาณ25
ค่ะ
ถึง 39เท่านั้นเอง
น้ำซาวข้าวก็ช่วยได้นะคะคุณดวงเดือนแช่สัก10
ค่ะ
นาทีแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งก็ช่วยได้ประมาณ 30% เหมือนกันค่ะ
ค่ะถ้ามีเกลือเราก็แช่น้ำเกลือนะคะคือเกลือป่น1ช้อนโต๊ะผสมน้ำ4ลิตรนะคะก็ประมาณ10นาทีเช่นเดียวกันนะคะจากนั้นก็นำมาล้างถ้าไม่ล้างก็จะเค็มถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ประมาณ
ปรุงไปเลย
ใช่เราจะลดได้ประมาณ29-38% นะคะ
ค่ะและนอกจากนี้อีกวิธีหนึ่งค่ะที่ดิฉันก็ใช้บ่อยนะคะแช่น้ำส้มสายชูนะคะ1ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำ4 ลิตรนะคะแช่ไว้10 นาทีค่ะไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งก็จะช่วยลดสารเคมีได้ถึง 20-30% ทีเดียวค่ะ
ค่ะเดี๋ยวนี้เขาก็มีน้ำยาล้างผักนะคะเราอาจจะแช่น้ำยาล้างผักก็ได้นะคะประมาณ10นาทีเหมือนกันนะคะแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะประมาณ
ใช่
22-26%
พอๆกับที่เราใช้พวกอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในครัวนะคะตรงนี้ก็คิดว่าคุณผู้ฟังก็คงจะบริโภคผักอย่างปลอดภัยนะคะก็ถือว่าเป็นผักที่มีประโยชน์แต่การบริโภคนั้นเราก็คงจะต้องระมัดระวังเช่นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะยังไงก็ คงจะต้องเลือกวิธีการหน่อยนะคะ เลือกผักที่ดีแล้วไม่แน่ใจอย่างไร เราควรจะต้องมาล้างเองนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าเราไปซื้อผักเข้ามาเนี่ยมันจะปลอดภัยจริงหรือเปล่า
ค่ะ มิฉะนั้นก็จะได้ผักครึ่งหนึ่งสารเคมีครึ่งหนึ่งนะคะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะต้องขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการของเรานะคะคุณผู้ฟังสามารถจะรับฟังรายการนี้ได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเครือข่ายเพื่อการศึกษาค่ะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ